จิน BTS จะได้รับการรักษาความปลอดภัยเป็นพิเศษในระหว่างช่วงเกณฑ์ทหารมาลงรูปแบบนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ พี่จินแห่ง BTS นะคะ ศิลปินชื่อดังระดับโลกค่ะ ก็จะได้รับความปลอดภัยเป็นพิเศษนะคะ ในระหว่างการช่วงปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาติ ตามรายงานในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง ในกองทัพจะเพิ่มความปลอดภัยในระหว่างการเกณฑ์ทหารของจินในศูนย์ฝึก เขาก็จะทำงานร่วมกับหน่วยงานดับเพลิง ตำรวจ และสำนักงานรัฐบาล เพื่อเพิ่มความปลอดภัยค่ะ เพื่อป้องกันเหตุการณ์จากความแออัด ตามรายงานวันเกณฑ์ทหารของพี่จินคือวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง เขาโพสต์ใน Weverse นะคะ และบอกให้แฟนๆว่า อย่ามาที่ศูนย์ฝึก จินจะเข้ากองทัพพร้อมกับเพื่อนทหารเกณฑ์กว่า สองร้อย คน ซึ่งมีเฉพาะผู้เกณฑ์ทหารและครอบครัวของพวกเขาเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าศูนย์ฝึก ล่าสุดนะคะ พี่จินก็มาโพสต์รูปบน Weverse ในการตัดผมสั้นค่ะ คือการเตรียมเข้ากองทัพแล้ว เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะคะ พี่จินก็ได้มีการจะเข้าศูนย์ฝึกแล้วนะคะ ล่าสุดพี่จินได้มาโชว์ทรงผมใหม่ค่ะ ก่อนเข้ากรมให้แฟนๆได้รับชมกัน ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง ค่ะ พี่จินได้มาอัปเดตบน Weverse นะคะ เพื่อโพสต์รูปภาพของตนเองค่ะ กับทรงผมใหม่ก่อนวันเกณฑ์ทหาร ซึ่งพี่จินนะคะได้ใช้แคปชั่นที่ว่า ฮิฮิฮิ น่ารักกว่าที่คิดไว้เลย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลย ยังหล่อน่ารักเหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่งพี่จินนะคะจะเข้ากรมในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง และทาง Big Hit Music ค่ะ ก็ได้ขอให้แฟนๆ งดการมาเยี่ยมเขาที่ศูนย์ฝึกอีกด้วยละค่ะ ก็ทุกๆคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างค่ะ ก็คนหล่อทำอะไรก็หล่อนะคะ ทำผมทรงไหนก็หล่อดูดี เรามาส่งกำลังใจให้พี่จินนะคะ ได้ปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาติ ส่งความห่วงใยค่ะ ส่งความคิดถึง ส่งความหวังดีให้พี่จิน BTS กันเยอะๆนะคะ